เฮ็ดนั่นน่ะมันจะเป็นเอาว่าให้ส่งไปนี่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
มาฮอดเด้อพี่น้องนางนาลีนางแนทนางนาลีฮอดฉันแล้วเด้อ
มาฮอดแล้วค่ะนี่สิตายกูเองนะมาแต่ฟังธรรมะมานำทาง
<laughs> เอาหยัง กินหยัง ไอ้เจ๊อันนั้นมาดูดแน่
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดี วันนาลีกับมาฮอด ที่ฮอดทางแล้วพี่น้องมาฮอดมุกดาหารแล้วตอนนี้ก็ได้มา
เจ๊เด้อขายหมากไม้เด้อเดี๋ยวยังหลากกระแพงอยู่นะ กองบ่ลูก ยำมะม่วง
พบมาพ้อกับเสี่ยวแหละเพิ่นมาขายผลไม้อยู่ต่อหน้าโรงเรียนเนาะ ก็เลยมาช่วยเพิ่น บ่หวาดบ่ไหวพี่น้องที่ว่านักเรียนเขามาซื้อนำเพิ่นก็ถือว่า จนบ่อยากทันแหละพี่น้องถือว่าบ่
บ่โรงเรียนนี่
ธรรมดาเด้อเสี่ยวเริ่ม
บ้านอีหวานโรงเรียนน้ำมาเมียนโรงเรียนกู
<laughs> จ้า จ้า
ใกล้เฮือนเพิ่นอีก
สุดยอด
ใกล้เฮือนมัน
น้องๆนักเรียนก็เลิกโรงเรียนแล้วก็ถือว่าออกหลั่งไหลพากันออกมากิน
เป็นซอยบ้านมัน
วันนี้ก็มาช่วยเพิ่นพาน
เป็นมาทางบ้านผู้ดำน้ำ
มะกอกพี่น้อง พานมะกอก ขายดีขนาดเลยจ้ะเสี่ยวข่อยเสี่ยวมาฮอดเสี่ยวก็จน สิใช้ยาดมได้เดะนี่ <laughs> ถือว่าบ่ธรรมดาธรรมดา สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาฮอดมุกดาหารจ้า มาฮอดอันเพื่อนแล้วมาฮอดเสี่ยวแล้วก็เลยเสี่ยวเพิ่นขายหมากไม้ผลไม้หลากหลาย
ขายเป็นตะรวยหรอกก็หันก็บ่ได้รวยก็คือเก่า
จ้า
ขายได้เงินก็จักมันไปใจเบิดมันไปเที่ยวมัน
วันนาลีก็เลยมา แวะเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก็
มันสั่งครีมอีป้าน่ะใช้มาเขามาส่งแต่เช้าพุ่น 600 กว่า
มาช่วยเพิ่นพี่น้อง มาช่วยเพิ่นนั่นพานผลไม้
สั่งเซรั่มนี่
ขายบ่หวาดบ่ไหว
ครีมฟ้าหน้าใสไง ครีมของอีป้านี่แก้ป้านี่
พานมะกอกพี่น้อง มะกอกยังเคยซื้อเป็นมะกอกละละนี่
มะกอกน้ำ
เออมะกอกน้ำ มะกอกน้ำ
ฮะ ชาเย็นกับกะทิค่ะ
ใส่เองนะคะ
จ้า
มึงก็ทักทายสบายดีแน่นะ
สบายดีค่ะทุกคนนะคะ
เพื่อนมาเยี่ยมก็บอกแน่
ขายของนะคะขายมะม่วงกับได้แล้วลูก20 บาทจ้า
<laughs>
ให้กว่าทางฝุ่นนิดนึง ให้กว่าตัวนั้นไว้ ฝนตกฟ้าร้องเขาก็กินอยู่นี่ถ้าอยู่พุ่นหมดแล้วขึ้นรถนะเบิด
ขายดีดีเฮ้ย
บ่ได้ออนซ่อนน้ำเจ้าได้
ขายดีแห้งอีหลีพี่น้อง ขายดีแห้งอีหลีพี่น้องนี่ก็คืออยู่ โรงเรียนหยังก็เฮ้ย
น้ำมันมี
ซื้อ ຢູ່ແຕ່ລະສາມລໍ້ ແຕ່ລະອັນນີ້ກໍຊິຂາຍຄົນລະຢ່າງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພື່ອນຂອງວັນນາລີເພິ່ນກໍຂາຍຜົນລະໄມ້ໝາກໄມ້ ທາງນັ້ນກໍແຕ່ລະຄົນກໍຊິຂາຍເປັນແບບວ່າແບບຂອງໃຜຂອງລາວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳກັນວ່າຊັ້ນຊະ. ວັນນາລີກໍຖືວ່າມາຮອດສະຖານທີ່ນີ້ແລ້ວ ກໍຖືວ່າມີຄວາມດີມົກດີໃຈ ແລ້ວກໍພູມໃຈເນາະ ໄດ້ມາເຫັນເພື່ອນເຫັນສ່ຽວທີ່ວ່າຈາກກັນກໍໄດ້ດົນນານສົມຄວນເນາະ ມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາພົບມາພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນໃດເຮີ້ຍ ໂອ້ ຄົນນັກຮຽນເຂົາໄປຫຸບເກັ່ງທາງນັ້ນ ບໍ່ຫວັ່ນບໍ່ໄຫວ ຮະ ໂອ້ ຈ້າ ນີ້ກໍຖືວ່ານະພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນອີກຢ່າງໜຶ່ງທີ່ວ່າເປັນຕາປະທັບໃຈ ແລ້ວກໍພູມໃຈນຳສ່ຽວເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ມີສິ່ງທີ່ດີໆ ວ່າຊັ້ນຊະ ຫາເງິນແບບ ກໍຖືວ່າມີຄວາມສຸກພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນຄົນທີ່ລ່າເລີງມ່ວນຊື່ນ <laughs> ເພິ່ນຫຍອກກັບໂທລະສັບ ມຶງກໍເວົ້າກັບ FC ກູແດ່ເສືອ.
ສະບາຍດີ FC ทุกคนนะ เจ๊วันเป็นคนร่าเริงนะคะ ชอบสนุก
<laughs> ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
เป็นคนที่ว่าไม่ซีเรียสนะคะ มีหมอลำตรงไหนเจ๊วันทองก็ไปนะคะ
ມ່ວນຊື່ນພີ່ນ້ອງ.
ว่าไงคะ
ມ່ວນຊື່ນຈ້າ.
ต้องไปดูป้ายนะคะ ป้ายข้างหน้า เต็บปูรูหันคู่ เอาอะไรคะคนสวยเนี่ย
จ้า เด็กๆ นักเรียนจ้า เขามาขอยูทูบแม่ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนຳລູກຫຼານມາກໆ. ຂໍຊ່ອງໄຫນຄຸນແມ່ເຂົາວ່າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ລູກຫຼານທີ່ວ່າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ.
เอาอะไรครับ
ໂອ້
โอ้ โห
ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບັດນີ້ຫຼັງຈາກໂຮງຮຽນກໍເລີກແລ້ວ ເຄື່ອງຂາຍກໍຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເກືອບເບິດ ຖືວ່າຂາຍດີສົມຄວນ. ດີເອີຍ ເຮົາມີແນວເຮັດແນວຫາ. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ໄດ້ເປັນລູກຫຼານເດ້ ເຮີ້ຍ ດຽວຕົກ ແລ້ວກໍຕົກໜັກໄປເລີຍ.